กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีดินแดนที่เรียกว่าหนองกระแส เป็นดินแดนเมืองพญานาคที่แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งปกครองโดยพญานาคศรีสุทโธนาคราช อีกส่วนปกครองโดยพญานาคสุวรรณนาคราช ทั้งสองฝ่ายมีบริวารมากมาย ทั้งสองพญานาคอยู่ร่วมกันด้วยความรัก ความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีอาหารการกินก็แบ่งกันกิน มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่มีข้อตกลงอยู่ข้อหนึ่งว่า ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดออกไปล่าหาอาหาร อีกฝ่ายหนึ่งไม่ต้องออกไป เพราะเกรงว่าบริวารไพร่พลจะกระทบกระทั่งกัน และอาจจะเกิดการรบรากันขึ้น แต่ให้ฝ่ายที่ออกไปล่าเนื้อหาอาหาร นำอาหารที่หามาได้แบ่งกันกินฝ่ายละครึ่ง วันหนึ่งเกิดความเข้าใจผิดในเรื่องการแบ่งอาหาร เมื่อฝ่ายหนึ่งออกไปหาอาหารมาได้ แต่กลับไม่แบ่งให้อีกฝ่ายตามที่ตกลงกันไว้ ความขัดแย้งนี้นำไปสู่สงครามระหว่างสองพญานาคที่ยาวนานถึง 7 ปี สงครามยืดเยื้อไม่มีผู้ใดแพ้ชนะ เมื่อเทวดาน้อยใหญ่ร้องทุกข์ถึงพระอินทร์ พระองค์จึงเสด็จลงมายังเมืองมนุษย์เพื่อไกล่เกลี่ย พระอินทร์กำหนดให้พญานาคทั้งสองสร้างแม่น้ำคนละสายออกจากหนองกระแส โดยใครสร้างถึงทะเลก่อนจะให้ปลาบึกขึ้นอยู่ในแม่น้ำแห่งนั้น พญาศรีสุทโธนาคราชซึ่งมีอุปนิสัยใจร้อน บุ่มบ่าม ทำสิ่งใดรวดเร็วปุบปับ จึงพาบริวารไพร่พลอพยพออกจากหนองกระแส ไปสร้างแม่น้ำมุ่งไปทางทิศตะวันออก ตรงไหนเป็นภูเขาก็ขดโค้งไปตามภูเขา หรืออาจจะลอดภูเขาบ้าง ทำให้ได้ลำน้ำที่โค้งขดและเต็มไปด้วยสันดอน พญาสุวรรณนาคราชมุ่งหน้าขึ้นไปทางทิศเหนือ เนื่องจากท่านเป็นคนตรงและพิถีพิถัน จึงสร้างแม่น้ำได้ตรงกว่าและช้ากว่า ซึ่งต่อมาก็คือแม่น้ำน่านในปัจจุบัน แม่น้ำที่พญาศรีสุทโธนาคราชสร้างนี้ต่อมาเรียกว่าแม่น้ำโขง มาจากคำว่าโค้ง ซึ่งหมายถึงไม่ตรง ส่วนทางฝั่งลาวเรียกว่าแม่น้ำของ ในการแข่งขันครั้งนั้น พญาศรีสุทโธนาคราชสร้างแม่น้ำเสร็จก่อน จึงได้รับรางวัลเป็นปลาบึก ซึ่งมีอยู่เฉพาะในแม่น้ำโขงแห่งเดียวในโลก หลังจากชัยชนะในการสร้างแม่น้ำ พญาศรีสุทโธนาคราช ได้ทูลขอพระอินทร์ให้จัดทางขึ้นลงระหว่างบาดาลและโลกมนุษย์ 3 แห่งได้แก่ ธาตุหลวงนครเวียงจันทน์ หนองคันแท และพรหมประกายโลก หรือวังนาคินทร์คำชะโนดในปัจจุบัน